เนีสนากตาพุทธเจตวามารังสาวนังจตุสัจจะสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระโยพุทธาอัตเวสเตนนายกาสัพเพปเติตไมหังมัทธะเกเตมุนิสาราสีเสปเต ติโตไม่หังพุตโธรรโมทวิโรจะเนสังโรปิตติโตไม่หังอุเรศภะกุณากะโรหะเยเมอนุรุ t โท s า r i ป u ตโตจะทักทิเนโกนทันโยติทิภาคัสหมิงโมขันราโนจะวามเก ทักขีเนะวันเอมไมหังอาสุงอานันทราหูโร อัสสโพจะมหานโมอุปาสุงวามโสตเถรเกสันเตปิทิพาคั์สมหิงสุริยวะปพังสโรนิสินโนติริสัมปันโนโสภิโตมุนิกขวะกุมารกัสสปโพเทโรมาเหสีจิตตวาทโก โตไม่หังวะทะเนตจังปฏิธาติคุณากรวุนโนอังคุริมาโรจะอุปาเรนันทะวะเรเถราปัญจะอิเมชาตานราเตติรกามะเตกะเตเตมหาเถระวิชิกาจินสาวกาเอเตติติมหาเถราจิตวันโต โนราตเจรันตาสีระเตเีนอังสามังเทตุสันทิตาระตานังปุระโตอาสิทักทีเนมเมตสุตตะกลางทศกังปัจจโตอาติวาเมอังปุริมารัง คันธโมระปริตตันจอาตานาติยะสุตตังอาสาเชทนังอาสิเซสาปการสันทิตาทินานานาวลาสังยุตตา สัตตาปการังกตะวาตาปิตาทิสัญจตาทาหิรัตจัตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตเจนะเตชะสะวะสะโตเมสะกิตเจนะสะทาสัมพุทธปัญเชร ชินบปัญจระมัจามิวิหารตังมหิเตเรสทาปาเรนตุมังสับเพเตมหาโุลิสาสภาอิทเวมันโตตุกุตโตตุรักโคชินานุภาเวนทิตุปัตโตธรรมานุภาเวนทิตาลิสังโผ สังปรานุภาเวนัชิตันตารายอสัตธรรมานุภาวะปาลิโตโารามิชินปัญจเรติ